สวัสดีครับ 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 สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ฝากถึงพลังเล็ก พลังเละทุกคนนะครับนะ มาฟังทางนี้นะ พวกมึงมาฟังทางนี้นะ ฝากถึงพลังเละทุกคนนะครับ เนื่องด้วยนะครับ มีช่องไอ้ปรากฏเอาอีกแล้วครับ สร้างประเด็นอีกแล้วนะ สร้างประเด็นอีกแล้วนะครับนะ ฟังให้ดีๆนะ นะครับ หัวเด็ดตีนขาดยังไงกูก็ไม่ไปอยู่กับพวกมึงไอ้กลุ่มพลังเละมึงถามกูยัง เนื่องด้วยเมื่อกี้ไอ้ปรากฏในนิทานเรื่องนี้ย้ำนะครับ เป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟังฝากไปถึงกลุ่มพลังเละทุกคนแล้วก็ฝากไปถึงไอ้ปลาหมอคางดำด้วย นะครับมึงมานั่งไลฟ์สดว่า สมมตินะสมมตินะถ้าไอ้ขาหมูมันจะมาขอกอดกอดกอดกับกลุ่มพลังเละ กลุ่มพลังเละจะต้อนรับมันไหมครับ กลุ่มพลังเละจะกอดมันไหมครับถ้าใครกอดกดหนึ่งใครไม่กอดกดห้า ก็กดห้ากันมารัวๆรัวๆรัวๆแต่มีอยู่คนหนึ่งครับอีผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ซื้อของให้กับอีดำนะครับเข้ามาคอมเมนต์ว่าให้ไปไกลๆตีน นะเข้ามาคอมเมนต์นะนิทานนะเรื่องสมมตินะเรื่องสมมตินะ อีตัวอีตัวนี้นะครับก็กูฝากถึงด้วยนะมึงถามกูยังว่ากูจะไปอยู่พวกมึงไหม มึงถามกูยังว่ากูจะไปอยู่กับพวกมึงไหม หัวเด็ดตีนขาดกูก็ไม่ไปอยู่พวกมึงแน่นอน ก่อนที่พวกมึงจะทำคอนเทนต์อะไรเนี่ย นะมึงถามกูด้วย กูด่าอีดำทุกวันทุกวันทุกวัน นะครับ คนอย่างกู ไม่กลืนน้ำลายตัวเองที่จะไปอยู่พวกมึง นะให้กูไม่มีที่ไป ให้กูไม่มีที่ยืนกูก็ไม่มีวันที่จะโซซัสโซเซ ไปหาคนจังไรอย่างพวกมึง จำคำกูไว้ คนอย่างพวกมึงเป็น เอฟ ซี โง่ๆไม่มีสมอง นะครับเมื่อไรจะเลิกแดกหญ้าก็ไม่รู้ ตัวอย่างดีๆตัวอย่างที่มันทำระยำตำบอลไว้กับผู้ใหญ่ใจดีหลายคนพวกมึงไม่เคยแหกตาดู กอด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 ตีนกูเนี่ย นะครับ พวกมึงเป็น เอฟ ซี ที่กินหญ้าที่อยู่อีดำกูจะบอกให้โดยเฉพาะอีผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งซื้อซื้อเสื้อไปให้ ส่งเสื้อไปให้นะครับในนิทานเรื่องนี้ มึงนั่นแหละไปไกลไกลตีนกู นะครับไม่ต้องเสื้อครับคอมเมนต์ว่าไปไกลไกลตีน มึงถามกูยังว่ากูจะเอาพวกมึงไหมอีดอกกระพือ ฮะ มึงถามกูยังว่ากูจะเอาพวกมึงไหมอีดอกกระพือ นะ คนอย่างกูไม่โซซัสโซเทไปเอาพวกมึงหรอก นะครับ ไอ้พวกทำผิดกฎหมายไอ้พวกซื้อป่าสงวนไอ้พวกด่าพ่อด่าแม่ ไอ้พวกที่เนรคุณกูไม่มีวันที่จะกลับไปอยู่พวกมึง กูไม่มีวันที่จะย้ายฝั่งไปอยู่ไอ้ดำแน่นอน นะครับ ฝากให้คิดด้วย กราบตีนกูดิ กราบตีนให้กูไปยังไม่ไปเลย นะครับ ก่อนที่พวกมึงจะทำคอนเทนต์อะไรในปลาหมอคางดำ นะก่อนที่จะทำคอนเทนต์อะไรเนี่ยนะ เอาความจริงมาบ้าง ไหนล่ะ ว่าจะแจ้งความกูไหนล่ะ แต่ละตัวแต่ละตัว ทำคอนเทนต์ไปวันๆแล้วใต้กูไปแน่ นะไม่ต้องกลัว พวกมึงไม่ต้องห่วง ฝากให้คิด เตรียมกินอาหารหมาได้พวกมึงแต่ตัวแต่ตัวนะ กูไม่ได้กูไม่ได้ขี้ขลาดเหมือนมึง ที่ไม่เข้าสู่กระบวนการหนีหมายจับ คนเหี้ยอะไรหนีหมายจับคนดีๆก็ทำอย่างนี้กันนะครับ คนดีๆไปปลอมแปลงเอกสารนะครับคนดีๆไป ฉ้อโกงเงินบริษัทเขาแล้วครับนิทานนะครับโครงการหมู่บ้านนิติหมู่บ้านคนดีๆก็ทำแบบนี้กันครับ คนดีๆก็ไปหลอกลวงเงิน F เงิน เอฟ ซี นะครับ นิทานนะย้ำนะครับเพียงแค่นิทานอย่าดิ้นนะ มันเป็นแค่เรื่องสมมุตินะครับที่ไม่มีจริงผมแค่เล่าขึ้นมาเพื่ออรรถรสให้ฟรีฟัง เป็นคลิปที่เตือนภัยถ้าเราเจอผู้ชายแบบนี้เราควรที่ตั้งรับอย่างไร ผู้หญิงหลายคนควรที่ตั้งรับอย่างไร ออกห่างได้ออกห่างซะ ถ้าเจอคนในนิทานแบบนี้ นิทานตัวนี้ต้องออกห่างได้ออกห่างออกห่างซะ นะครับ ฝากไว้ให้คิดด้วยนะครับ ไปบกมุ่นคนนะครับนิสัยสันดานมันเหมือนกันมันมักจะเข้าไปอยู่ด้วยกัน ทุกท่าน ไอ้ไอ้ปลาหมอคางดำมันไม่มีความจริงใจ จำให้ดีๆนะ มันเข้ามาเพื่อเกาะเกาะกระโปรงเกาะชาโปรงผู้หญิงหากิน ขอเงินขอทานไปวันๆนี่คือไอ้ปลาหมอคางดำ นะครับ ตอนนี้ไปเล่นประเด็นอะไรนางมาร กับกาแฟ มึงไม่ต้องไปเสือกเขามันเป็นเรื่องของผู้หญิงปล่อยให้เขาเคลียร์กันเอง มึงนี่เสือกทุกเรื่อง เอากระโปรงไปคลุมหัวซะมึงอ่ะ หืม เอากระโปรงไปคลุมหัวซะ เวลาฝั่งมึงฝั่งมือตัวมึงเองมีปัญหาฝั่งมีปัญหาอีเต้ กับอีช้างน้ำมีปัญหาอีเหี้ยนี่ ลงรูครับ หัวหดลงรูครับ ไอ้หมอกคางดำ ชาติชั่ว แต่ตัวแต่ตัวดีๆทั้งนั้นครับใครจะคบก็คบกูไม่คบ นะครับกับไอ้คนประเภทนี้ไม่เอานะครับผมไม่เอาแล้วกูประกาศหัวเด็ดตีนขาดกูก็ไม่มีวันไปอยู่ ไม่มีวันที่จะกลับไปอยู่กับพวกพลังเละแล้วครับ ไม่มีวัน นะ พวกมึงถามกูด้วย ไม่ใช่คิดเองเออเอง นะครับ ไม่อยากคิดเองเออเองจะคิดเองเออเอง เอฟ ซี ครับถ้าไอ้ขาหมูกลับมานะครับถ้ามันกลับมาอยู่ฝั่งพลังพลังเละ เอฟ ซี จะรับมันไหมครับจะกอดมันไหมครับแน่ มึงกลัวกูจะเข้าไปยาอยู่ฝั่งกูจะแย่อยู่แล้วเหรอ มึงฟังกูให้ดีๆนะกูประกาศไว้ตรงนี้เลยนะ ให้หัวเด็ดตีนขาดให้กูไม่มีที่ไปกูก็ไม่มีวันไปอยู่ฝั่งอีดำแน่นอน ไปอยู่กับพวกมึงแน่นอนมึงจำคำกูไว้คนอย่างกูไม่เนรคุณคนเหมือนที่มึงทำไอ้ปลาหมอคางดำนะครับ คนดีๆที่ไหนครับปลอมแปลงเอกสารในฐานเรื่องนี้ คนดีๆที่ไหนครับลักทรัพย์ คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ คนดีๆก็ทำไปแบบนี้กันนะครับ ทุกคน ฮะ ไปดูช่องจระเข้ครับเอออดทนรอหน่อยนะ อดทนรอหน่อย อันนี้เราก็เหนื่อยนะ ข้าวยังไม่ได้กินเลยนะเดี๋ยวได้เงินมานะเดี๋ยวเราจะไปใช้ชีวิตร่วมกัน นะใช้บั้นปลายชีวิตอยู่ด้วยกัน อดทนรอเราหน่อยนะ อ่าตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลย อืมขอตังค์กินข้าวหน่อยได้ไหม โอนให้หน่อยสองร้อย นะโทรศัพท์พอดีไม่มีอินเทอร์เน็ตเลย นะโทรเร่งทนายโทรหาทนายก็โทรไม่ได้นะโทรศัพท์ไม่มีเลย นะ มีอินเทอร์เน็ตเลย นะรบกวนเติมตังค์ให้หน่อยนะ กูแล้วเหนื่อยใจกับมึงจริง ตกอับแม้กระทั่งของเงินผู้หญิง ทำลายร่างกายเมียตัวเองคนอย่างมึงเนี่ยนะ ทำลายร่างกายลูกเนี่ยอย่าไปทำ อย่าไปหาเฮ็ดอันนี้เตือน ครอบครัวไม่รู้เรื่องอะไรอย่าไปทำอย่างนั้น นะครับ โอเคครับ นี่แค่น้ำจิ้ม ย้ำ สิ่งที่ผมพูดเป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับ ใครเข้ามาพิมพ์ชื่อคนที่สาม ไม่ขอรับผิดชอบนะครับ